สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับแต้มเดิมสุดยอดนะ <laughs> ส่งสติกเกอร์มาบอกสุดยอดสู้โว้ยนะครับ สงสัยเจอจอมสติกเกอร์แน่ๆเลยครับ <laughs> ส่งไม่หยุดเลย ขึ้นมา เราขึ้นไป ต่อ2ซะเนาะ อย่าเพิ่งส่งสติกเกอร์ครับเจ้านายเดินก่อน ตัดข้างขึ้นไปดีกว่าครับ ผมยังเล่นแต้มดาวกระจายอยู่นะครับช่วงนี้ยังใช้แต้มนี้อยู่ประจำอยู่ ดาวกระจาย โอเคครับ ต่อตัดข้างเหมือนกันครับเขาก็ตัดข้างขึ้นมาเหมือนกัน ดันมาขึ้นไป โอเคครับ11 15ตวัดกิน2ดีกว่าเนาะ ถ้าเขาขึ้นมา27เราก็ไป19 15ไป19นะครับ คือเขาต่อยังไงเราก็ได้เข้าฮอตงั้นเราลงไปเลย เพราะว่าเขาก็คงไม่ขึ้นมานะครับเขารู้ว่าขึ้นมาได้ก็ไม่มีประโยชน์ ยังไงเราก็หลุดเข้าฮอตอยู่ดีโอ้ได้ร่มเลยเว้ย ได้ร่มเลยโดนร่มนะครับ <laughs> โดนร่มแต่เขาไม่คุ้มนะเขาเสีย2ตัว ไปเข้าฮอตดีกว่าไม่ต้องมาสนใจ เขาคงมาหมายเลข10เพื่อมาคุม2 1คุม2ตอนนี้เขาน่าจะคำนวณการเดินอยู่ว่าจะทันไหมนะครับ เขาเดิน2ตัวแต่ผมเดินตัวเดียว ยังไงตัวเดียวก็ต้องเร็วกว่านะครับ2ตัวกว่าจะไปจูงกันมาเข้าฮอตอีก น่าจะไม่ทัน แต่อย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมดนะครับอ๋อไม่ปล่อยนะครับเดินอยู่ ไปแล้วครับผมเหลืออีกแค่2ตาผมก็ได้เข้าฮอตนะครับ แต่เขาเหลืออีกตั้งหลายตา โอเคนะครับ ไป31ก่อน ขึ้นอยู่กับเขาแล้วครับตอนนี้จะเดินไหน แพ้นะครับเขายอมไป ต่อไปเป็น เดิน ฝั่งเดินก่อนบ้างครับ เราจะเล่นกัน4เกมนะครับ4เกม หากใครรับชมแล้วดูไม่ครบก็ไปติดตามต่อที่ YouTube ได้นะครับ ช่องคัมภีร์หมากฮอส เราจะเล่นกัน4เกม ว้าว เขาเป็น สีพญาผมเป็นมาตรฐานเอ้าเป็นโจรจังนั้น เป็นกองโจรสีพญา <laughs> ขึ้นไปครับ ช่วงนี้ก็ติดตามไลฟ์สดได้นะครับผมไลฟ์เกือบทุกวันในทางช่อง ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ไลฟ์สดใครอยากร่วมสนุกใครอยากร่วมแจมก็ไปได้นะครับ ผมมีไลฟ์ช่วงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 1 ทุ่มมีหมดนะครับ คอยติดตามเรื่อยๆเนาะ ส่วนมากจะไลฟ์ทาง YouTube ก่อนนะครับไลฟ์สด ร่วมเล่นซ้อมหมากฮอสกันนี่แหละครับไม่มีอะไรมากนะครับ ซ้อมหมากฮอสกันใครที่อยากจะเล่นด้วยก็เชิญได้ครับ แต่ว่าต้องติดตั้งแอปหมากฮอสขั้นเทพก่อนนะ เพราะว่าเราเล่นผ่านแอปตัวนี้กันนะครับแล้วก็ ผมก็จะเข้าไปสร้างห้องซ้อมแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ใครสนใจเชิญได้นะครับ ใครที่อยากเล่นด้วย ถ้าไม่มีหมายเลข26นี่ผม ตวัดเดิน16 11เลยนะนี่ถ้าไม่มีหมายเลข26อยู่เนาะผมเดินนี่ให้กินนี่ได้3เลยนะ <laughs> แต่พอดีมันมีนะครับ ก็เลยต้องขึ้นไปก่อน ใครสนใจซ้อมด้วยนะครับ เชิญได้กับสัญญาณไลฟ์สด ร่วมซ้อมหมากฮอสกันนะครับ ช่วงนี้มีทุกวันทั้งทางด้าน TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ ก็มีหลายๆคนมาเข้ามาซ้อมด้วยนะครับ โอเคครับ ไปครับ สาเหตุที่ไม่ไป15เพราะว่าเขาจะต่อ14 18ยิง2ผมนะครับ หากใครสงสัยทำไมไม่เดินไป15ทำไมต้องเดินไป16ไปนะครับ โอเคครับ อ้าวเบียดขึ้นมา กินคนละตัวหรือเปล่าอาจจะเสมอนะครับเกมนี้อาจจะเสมอไป แต่ก็ไม่แน่ค่อยดูก่อน เราจะไปเข้าฮอตตาตัวที่2แล้ว2 มา 6นะครับไปเลย เขาเดินมานี่ ไปเข้าฮอตก่อนดีกว่า เขาเดินเข้ามา เรายังไม่เข้านะครับ เพราะว่าเขาต้องฆ่าฮอตเราแน่ๆแหละ <laughs> เขาหลบมาทางนี้ เอาไม่เป็นไร เตรียมฆ่าฮอตไปเลยครับ ยังไงก็เสมอกันอยู่แล้วตานี้ เขาคงเหวี่ยงฆ่าฮอตแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขอเสมอไป ขอเสมอนะครับ อ้าวไม่รับเสมอด้วย ไม่รับการเสมอ โอ้ <laughs> ไม่รับการเสมอนะครับ คิดว่าจะชนะเหรอหรือยังไง ผมขอเสมอเจ้านาย <laughs> ท่านยังคิดว่าจะชนะเหรอ เขาคิดว่าเขาจะชนะได้อยู่นะครับ ก็เดินมาไม่เป็นไรครับ ชนะก็ชนะ เสียเวลาคนดูนะอาจารย์ <laughs> เสียเวลาคนดู <laughs> เสียเวลาคนดูจาน ก็นั่นแหละขอเสมอนั่นแหละแค่นั้นนะจบครับ ทีนี้ก็มาขอเสมอเรา สวัสดีครับมาดู กระดานที่3ที่4นะครับในการเล่นฮอตออนไลน์นะครับ โอเค ต่อก่อนเลยโบ้ รีบตัดข้างเลยเนาะ ตัดเหมือนกันครับ เราก็ตัดข้างเหมือนกัน ขึ้นมานี่ดีกว่า ขึ้นไปครับ เอาเลยไปงานนี้ สู้กันถึงฎีกาแน่ๆเลย โอเคครับ กินไหนดี กินไปเข้าฮอตดีกว่าเนาะ สูสีนะครับแต้มนี้ ขึ้นมา เตรียมไปฆ่าฮอตครับ เตรียมไปเข้าฮอตตัวที่สอง เขาแทรกขึ้นมา ไปเข้าฮอต เขาต้องเสียฟรีแล้วดอกนี้ <laughs> กระดานที่สาม สามหรือสี่เนาะ <laughs> ลืมเลยนะครับสามหรือเปล่าสามเนาะ ตอนนี้น่าจะเลย10 นาทีมาแล้วแหละ โอ้12 นาทีแล้วด้วยนะครับ นานเลย โอ้ยคือไม่เดินเนาะอีพ่อเอ้ย เดินตัวไหนก็เดินไปอย่าปล่อยให้เวลาหมดนะ เอาแล้วครับ มาเดินแล้วทีนี้ กินไปครับ หมากินนี่ ไปนี่เตรียมฆ่าฮอตเตรียมเดิน9มา5ถ้าเขายังอยู่ตรงนี้นะ ไปเข้าฮอตตัวที่2แค่นี้เขาก็แพ้แล้วครับ มานี่เตรียมฆ่าฮอตเราเหมือนกัน เรา5มา1ก่อน มานี่ปุ๊บก็ไป ทางนี้ครับ ขึ้นมานี่ก็ให้กิน2เลย โอเคนะครับ ต่อไปเป็นกระดานที่4ครับ ขึ้นมาเรายังใช้ดาวกระจายอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาให้ใครหลายท่านที่ว่าอยากฝึกด้วยก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับดาวกระจายทรงนี้ ผมยังเดินแต้มนี้อยู่เรื่อยๆอยู่ นะครับ ก็ต่อตัดไป ขึ้นมาครับ ขึ้นเป็นทรงภูเก็ต ดาวกระจายออกไปกระจายจริงๆนะครับแต้มนี้ ทั่วกระดานเลย <laughs> ขึ้นมาครับ โอ้ย <laughs> คิดซะนานคิดซะนาน อุด เวลาน่าจะหมดแล้วทีนี้ เสียงเตือนแล้วครับ เสียงเตือนเวลาหมด เขาเลือกทางนี้นะครับเพื่อกิน2-1 ไปนี่ครับ ไปครับ โอ้ย <laughs> แกเดินแต่ละทีนี่คิด จนเวลาจวนเจียนเลยครับ 4 3 2 1 0 ปล่อยเวลาหมดจึงจนได้ครับ